ชื่อเก้านะครับ ปีนี้ก็อายุ สี่สิบหก แล้ว ตอนนี้ก็ทำเกี่ยวกับการตลาดออนไลน์ครับ จริงๆแล้วเหมือนเป็นคนที่เป็นภูมิแพ้มาตั้งแต่เด็กครับ
อืม
ตั้งแต่เด็กก็คือไปโรงเรียนเลือดกำเดาไหลกลับมาบ้านทุกวัน โดนอะไรนิดอะไรหน่อยหรือว่าเจออากาศไม่ดีก็จะเลือดกำเดาไหลทุกวันนะครับ ทีนี้
อืม
มันก็ต่อเนื่องเป็นมา จนจนโตอาการพวกนี้มันจะทำให้เราลำบากครับเวลาเดินทางไปต่างประเทศ
พูดพูดเยอะ
หรือว่าจะ ใช้ชีวิตประจำวัน จะต้องคอยระแวงตลอดว่าเลือดจะไหลเมื่อไหร่อะไรเงี้ยครับ ทีนี้ทางภรรยาก็เลยอยากไปลองหาสรรหาพวกอาหารเสริมหรือว่ายาอะไรต่างๆครับ ว่าอยากจะให้อาการนี้มันดีขึ้น หรือว่ามันจะหายไปเลยอะไรเงี้ยครับก็เลยไปเจอกับตัวนี้ครับ ตัว ผลิตภัณฑ์ V-9 ครับ ก็เลยเริ่มจากตัวนี้ลองทานดูแรกๆก็รู้สึกได้ครับว่ามันมันเฟรชขึ้นแล้วก็ ร่างกายมันมันดีขึ้นจากแบบ นอนไม่ค่อยหลับอะไรเงี้ยฮะก็หลับง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็เรื่องของอาการภูมิแพ้ที่เคยแบบเลือดกำเดาไหลบ่อย แล้วก็พอมาเจออากาศในช่วงเวลาแบบ พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะก็กลายเป็นว่าพอเราทานตัวนี้ไปแล้วมันรู้สึกว่ามันไหลน้อยลงจนแบบบางทีเป็นอาทิตย์หรือว่าหายไปเลย ก็เลยรู้สึกเออรู้สึกว่าตัวนี้มันตอบโจทย์ของเราได้ อยากจะทานต่อต่อเนื่องไปฮะเพราะว่าคิดว่าถ้าทานต่อเนื่องมันน่าจะได้ผล ในระยะยาวที่ดีขึ้น แล้วก็ตัว V-9 เนี่ยฮะก็ตอบโจทย์เราที่สุดแล้วฮะ